อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาว สล็อตนะครับ กลุ่มสล็อตต่างๆนะครับ แล้วแต่ว่าใครอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหน ผมก็ไอคนที่เป็นอยู่ในหลายกลุ่มนะครับ แล้วก็บางกลุ่มผมก็เป็นแอดมินของกลุ่มด้วย แล้วทีนี้มัน มีน้องคนนึงครับมา ทักหาผมเมื่อคืน บอก มีเว็บอยู่เว็บหนึ่งที่บอกเขาโกง ผมก็เลยถามว่าทักหาแอดมินเขาหรือยังว่าเขา โกงจริงหรือเปล่าเขาอะไรเขาโอ้แล้วทักบอกอะไรนะนี่ เขามีข้ออ้างครับข้ออ้างของเขาคือ ส่วนมากเว็บพวกที่เป็นเว็บรวมอ่ะ แหมผมจะพูดเรื่องเว็บรวมนี่แหละมันจะมีเว็บแบบเว็บแบบแยกเป็นบริการเป็นค่ายกับเว็บรวม ถ้าเป็นไอ้พวกไอ้เว็บเว็บรวมเนี่ยคือมันจะบริการทุกค่ายเกมนะครับแบบนี้เห็นไหมอ่านี่ทุกค่ายเกม เนี่ยแล้วทีนี้มันจะมีบางเว็บมันจะมีที่แบบพวกฝากสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยมันจะมีบางเว็บที่มัน ตั้งข้อกำหนดขึ้นมาเองว่า บางเว็บผมเคยเจอนะมันเป็นแบบว่าห้าม ห้ามขยับ bet อ่ะผมยังงงอะไรวะ ห้ามขยับ bet เงินเนี่ยนะ แล้วบางเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องขยับเงินครับมันต้องต้องขยับ bet ผมเถียงสุดใจเลยถ้าเกิดมึงไม่ขยับ bet มึงตายอ่ะคือมึงบอดประมาณเรียงกันห้าหกตาถ้ามึงไม่ขยับ bet แบบผมยกตัวอย่างโลมาอ่ะโลมาเนี่ย ผมนี้เล่นประจำ ครับ โลมาเนี่ยมันจะมีบางมันไม่ใช่บางช่วงหรอก เราต้องบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมบางทีมันเล่นไม่เข้า ครับถ้า หลังจากช่วงแบบสัปดาห์ไหนหรือไหนสัปดาห์ไหนหรืออาทิตย์ไหนที่เขาปรับ patch เนี่ย เขาอัปเดตน่ะ มันจะเรียงใหม่เรียงการเล่นนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเล่นในแอปกับเล่นในคอมมันต่างกันตรงไหนนะ แต่ไอเล่นในคอมเนี่ย โจ๊กไอของค่ายโจ๊กเกอร์ค่ายซอเอ็กเนี่ยการเรียงมันจะต่างกันนิดนึงนิดเดียวแต่ว่าคล้ายๆกัน แต่ การเปิดหน้าลายอ่ะหน้าหน้าลายที่เราขยับ bet อ่ะมันจะต่างกันนิดนึงขอสมมติว่าสมมตินะสมมติว่าของซอเอ็กเนี่ย ซอเอ็กมันอาจจะให้เปิดคลิกคลิกขวาอ่าเปิดเนี่ย มันจะได้ลายแบบลายกลางๆ แล้วก็อาจจะย้ำทีนึงแล้วก็คลิกขวาย้ำตัดอะไรเงี้ยตัดตัดที่ผมว่าคือคลิกขวาแล้วตัดซ้ายอะไรเงี้ยอ่าผมพูดให้เข้าใจง่ายนะคือมีคลิกซ้ายคลิกขวาเนาะแล้วถ้าเกิดเมาส์ใครมีเป็นเมาส์ macro แบบของผมใช้เนี่ย ก็ใช้ macro ร่วมก็คือเป็นสามปุ่ม อย่ากดปุ่มเดิมซ้ำๆครับแล้วก็อาจจะมีกดตัดซ้ำปุ่มเดิมด้วยแล้วแต่ว่าของ Slot X หรือของ Joker แต่แต่ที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 ่ง่ายๆคือของ Joker Joker นี่คือมันจะเรียงแต่ถ้าเกิดเขาอัพไอเขาปรับ patch ใหม่เมื่อไหร่เนี่ยอาจจะเรียงกลับก็ได้คืออาจจะแทนที่ว่าเราจะกดกดเรียงซ้ายไอ คลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ วนไปวนมาอาจจะได้กดซ้ำที่เดิมก่อนหนึ่งครั้งแล้วแต่ว่าแพทเขาตั้งมายังไงอันนี้คือระบบของ ระบบของการตั้งระบบของคอมพิวเตอร์ครับที่ระบบของระบบของเกมตัวเกมอ่ะ แล้วทีนี้ ที่ผมเจอเมื่อวานคือมีอยู่เว็บหนึ่งอ่าวันนี้ก็เห็นน้องเขาโพสแล้วผมก็ไปไปไอ้ดันกระทู้ให้เขาแหละ มันจะมีเนี่ยบางเว็บเนี่ยอ่านี่เว็บนี้ผมเนี่ย เนี่ยเว็บนี้ผมก็เคยได้เล่นแล้วเนี่ยอ่าเล่นแล้วก็ถอนได้ฝากสิบบาทเนี่ยอ่า อันนี้ผมไม่ผมไม่ได้มาโปรโมทหรือมาฆ่าเว็บนะแต่มันจริง เว็บนี้เห็นไหมเขาบอกสมาชิกใหม่พิเศษฝากสิบบาทรับทันทีหนึ่งร้อยทำได้สองร้อยถอนได้ แล้วอุ้ยเว็บหนึ่งอ่านี่เว็บนี้ครับเห็นไหมมันบอกว่าอ่าเนี่ยเล่นขนาดถอนได้หนึ่งร้อยห้ามนำยอดนี้ไปกัก free spin เด็ดขาด เอ้า ถ้าคนไม่รู้ทั่วไปบอกว่าเฮ้ย แล้วกูจะตรัสรู้เหรอว่า free spin มันจะเข้าตอนไหนอ่ะใช่ไหมล่ะ บางคนรู้แบบพวกเซียนๆหน่อยแบบผมเนี่ยผมนี้ถ้าเกิดอยากได้ free spin น่ะไม่ต้องรอครับ ถ้าเป็นโลมาคือผมลากเอาก็ได้ ลากสอง bet กลับไปกลับมาสอง bet อ่ะสมมติว่า bet bet ไอ้สี่บาทห้าสิบกับหกบาท ผมจะขยับแค่สอง bet แล้วลากลากลากนานๆลากประมาณ สองสาม รอบในการคลิกคือคลิกซ้ายคลิกขวาประมาณ แล้วมันจะเข้าเรียงให้เองเรียงไอ้ไอ้ไอ้ free spin น่ะเอาถึงยี่สิบครั้งก็ได้ แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยเอาแบบนี้หรอกคือ โอกาสมันจะลงได้ได้เยอะมันมันมันคือมันได้น้อยอ่ะแต่ไอโลโลมาเนี่ยมันมันเป็นเกมที่ ต้องขยับ bet แบบผมเนี่ยคือลากเอา bet ใหญ่เลยคือลายบังคับใหญ่ๆอ่ะถึงแม้จะไม่ใช่พวกไอ้มงกุฎหรือพวกไอ้ สิงโตก็ตามที่ที่ที่มันเข้าเข้ามา ผมขอแค่ ลายดาบกับขวานไขว้แล้วก็ลายไอ้โล่แค่นี้ผมก็ได้ถอนแล้วสมมติว่ามันให้ว่าเออทำยอดสองร้อยหรือสามร้อยเนี่ย แล้วที่มันเมื่อวานผมก็เจอไงตอนแรกผมก็คิดว่ามันมันจริงหรือเปล่าวะที่เขาถอนไม่ได้เมื่อผมก็ไปสมัครดูเนี่ยเว็บนี่แหละเนี่ยสีม่วงเนี่ย อ่ะดูกฎบังคับมันก่อน ดูมันบอกเนี่ย โปรยี่สิบบาทเนี่ยมันบอกว่าให้ลูกค้าถอนเงินจนหมด อ้าวเกิดบางทีเงินเงินมันเป็นเศษล่ะ อ่ะ อ่าให้ถอนหมดไม่งั้นมันไม่ให้ถอนเห็นไหม คือมันมันพยายามแบบ หาข้อบังคับมาเพื่อจะไม่จ่ายเราอ่ะอ่าอันนี้พูดตรงๆเลยมันมันเพื่อจะไม่จ่ายเราโอเคเนาะอ่าเว็บเอข้างข้างขวามืออ่าแล้วทีนี้มันบอกว่าให้ถอนจนหมดใช่ไหมไม่งั้นไม่ให้ถอนไม่งั้นมันจะระงับการถอนทุกอย่างอ่า มาดูครับเว็บนี้ผมจำได้ขึ้นใจว่าผมเคยเล่นได้เล่นของ Slot X ผมเล่นโลมานี่แหละ เว็บนี้ผมเคยค้างตังไว้ในเกมไว้ใน ไอ ดี Slot X คือผมเล่นได้เยอะเกินไง เติมไปสิบบาทเนี่ยผมเล่นได้ประมาณหกเจ็ดร้อยอ่ะแล้วผมก็ เอาออกมาโอน ถอนออกมาแค่สองร้อยห้าสิบแล้วก็สั่งถอนมันก็ให้ถอนพอผมเข้าไปใหม่เงินที่อยู่ในเกมก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็เล่นได้เหมือนเดิมแต่มันบอกว่าถ้าเกิดจะถอนถอนอีกต้องฝากเงินเข้าก่อนถึงจะถอนยอดที่เราเล่นนั้นได้อีกไงเห็นไหม เขาไม่ลำบากเนี่ยกฎเขาไม่มีเลยผมไปเช็คดูแล้วไอ้ค่ายเนี่ยเขาไม่มีกฎเยอะขนาดนั้นไม่บอกว่าห้ามขยับขยับ bet เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้แดงๆเนี่ยคือตัวนี้เล่นได้จริงถอนได้ไอ้สีด้านขวาเนี่ย เหี้ยบอกอีกว่าเหี้ยเอง เมื่อวานผมเล่นมันบอกว่าผมมันบอกว่าผมไปกัก free spin อ้าว ผมบอก โอ้รู้นี่กูน่าจะบันทึกวิดีโอไว้ว่ากูไม่มี free spin เลยกูเล่นเอายอดมึงสองร้อยเนี่ย กูเอาแค่กูลาก bet ยาวได้อะสองสาม bet เนี่ยเมื่อวานผมเล่นลากลาก bet ยาวเอาเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย โอเคฮะ bet ยาวเนี่ยเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้สองร้อยสี่สิบแล้วเนี่ยเฮ้ยสองสองร้อยเนี่ยบวกอีกแปดสิบก็เป็นสามร้อยแล้วมันเกินงบที่ผมจะได้ยังไงมันให้ทำสองร้อยไง อ่าเนี่ย เนี่ย ผมลาก bet ใหญ่เอาแค่เนี้ยเนี่ยเห็นไหมร้อยสามสิบหกเนี่ย bet สี่บาทห้าสิบผมเล่นเนี่ยลากเอาหกสิบห้าเนี่ยมันก็ถึงแล้วสองร้อยถ้าผมจะถอนนะแต่คือ ผมจะลากเล่นๆไงเนี่ยเห็นไหมหกสิบสามบาท เนี่ยผมลาก bet ใหญ่เอา ถามว่าผมได้ free spin ไหมไม่มีเลยเนี่ย free spin ไม่ขึ้นสักแดงเลยเนี่ยเห็นไหมไม่มีแดงๆขึ้นเลย อ่าแล้วบอกว่าผมไปกัก free spin เนี่ยเห็นไหม ผมไม่ต้องไปกองไปกักหรอก free spin เนี่ย เออ ถ้าเกิดใคร ใครที่เล่นโลมาประจำจะรู้ว่าเกมเนี่ยไม่ใช่เกมที่จะต้องฝันเฟื่องเอากับ free spin ให้เยอะแต่ถ้าเกิดคนเล่นเป็นแล้วรู้แบบได้รอบมันอะจับรอบมันได้อะใช่ถ้าเกิดบางคนเอ้ยรู้สึกว่าตังเราน้อยแล้วลากเอา free spin อ่ามาใช่แต่ถ้าเกิดเราตังค์เยอะๆอ่ะคนคนที่เล่นเขาเซียนๆเขาจะไม่ เขาจะไม่รอเอา free spin หรือลากเอา free spin เขาลากเอา bet ใหญ่เนี่ยแบบที่ผมทำเนี่ยลากเอา bet ใหญ่ๆเลยคือปุ๊บ แบบถ้าเกิดเล่นแบบสมมติว่าอ่าสมมติว่าเรามีทุนเยอะใช่ไหมทุนประมาณพันหนึ่งหรือห้าร้อยลากเอา bet ใหญ่เนี่ย แป๊บเดียวก็ได้เงินเกือบหมื่นแล้ว อ่าแต่ปัญหาคือเราต้องจับจุดไอ้ที่เนี่ยไอ้ การคลิกของเราอะแต่ในในในเล่นโทรศัพท์ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะยังไงแต่ไอ้ในคอมเนี่ยคลิกซ้ายกับคลิกขวามันจะตัดคนละแบบ เพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าระบบแต่ว่าในในแอปผมก็เข้าไปเล่นอยู่แต่ถ้าในแอปที่ติดตั้งในคอมอ่ะอันนั้นก็เหมือนกันกับกับเล่นที่เบราว์เซอร์อ่าแต่ไอในโทรศัพท์เนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่ามันมันมีแค่ปุ่มเดียวไงอันนี้ผมไม่รู้ฮะผมลากเอา bet ใหญ่เนี่ยแค่เนี้ยแล้วพอผมสั่งถอนได้สักสิบนาทีเอ้าตังค์ทำไมไม่เข้าบัญชีวะแต่แต่คำคำสั่งถอนนั้นมันบอกว่าโอนแล้วอ่ะผมก็เลย หาไลน์แอดมินทักไปมันบอกว่าผมกัก free spin ไอ้เหี้ยแม่ง free spin เหี้ยกูเล่นห้านาทีกูก็ถอน ไม่มี free spin สักรอบเลยผมผมแค่ไปลากเอา bet ใหญ่เนี่ยอ่ะ วันนี้ผมพูดแค่นี้ผมมาพูดแค่สั้นๆตรงนี้คือ เกมโลมาหนึ่ง ถ้าใครจะไปเล่นพวกค่ายต้องศึกษาต้องถามค่ายก่อนว่าบางค่ายเขาจะมีนะห้ามขยับ bet ห้ามผมเคยไปเจออยู่แต่ก่อน อ่า แต่ส่วนมาก ถ้าเกิดเป็นพวกโจ๊กเกอร์ซอเอ็กเนี่ยค่ายที่มาเปิดแล้วห้ามขยับ bet แบบอย่าเล่นครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าจะไปเล่นเกมที่มัน ไม่ต้องใช้ bet ส่วนมากทุกเกมก็ต้องขยับ bet เพราะว่ารอบของไอ้โบนัสน่ะมันเข้าไม่เหมือนกัน อ่าจะให้กูเล่น bet เดียวจนจบกูก็เจ๊งตายแบบโลมาเนี่ยเป็นเกมที่ถือว่า รีดตังเราเก่งที่สุดถ้าเราเล่นไม่เป็น ถ้าเกิดใครเล่นไม่เป็นนะครับเติมเป็นหมื่นก็หมดเป็นหมื่นนะไอโลมาเนี่ย คืออย่าไปคิดว่าเอ้ย เล่นเอ้ยไม่ต้องเล่นเยอะหรอกเอาแค่ตาละหกบาทตลอดอย่าครับ โลมาคือเกมขยับ bet ของแท้เลยผมพูดแค่นี้ อ่า อันนี้ผมพูดแค่สั้นๆก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมผมจะมาเพิ่มให้อีกทีนึงครับอันนี้ระบายจากใจว่ามีน้องขอคอมาในกลุ่มครับเดี๋ยวผมแชร์ไปนะ